ໂถพุ่นน่ะ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นเอามาต้อนรับแขกแขกสำคัญจึงให้นอนเนาะเอาผู้ใดบ่ฮู้แล้วบ่นอนบ่
เอ๊ะบัดเอ้ยนกเราบ่เอาให้เอ้ยนกก็อยากนอนนะ
นักนอนนึ
เอ
เออ
อ
แน่นสบายโอ้คัก
เย็นคักเนาะบ้านเนี่ยโอ
เย็นเย็น
้ คุณน่ะ
แต่บ่นอนจังนอนนอนนี่เด้อนอนนี่พอดีเด้อ เออ
เขาจะมุ่นแล้วกลับไปไว้คืนนอนนี่ โอ้สมเสยสมเสยมีไอ้น่ะผู้มาเต้กินฮะ <laughs> เข้ามาก็ได้กินข้าวพร้อมเนาะ
โดย
เข้ามา ผักหักบุญแล้วยามฝนเนาะพอมีกินเนาะ
โดย
กี่ไว้ไปซื้อปลาดุกลืมซ้ำไอ้บุญนำมากินตะแรงเหรอ กระเทือนออกไปแล้วเด้ เดี๋ยวเขาได้ยังมาแล้วลืมซื้อปลาดุก มักปลาดุกเนาะพระเจ้าเนาะ
โดย
มันมันกินง่ายเด้อเนาะ
ง่ายเลยอ่ะ
นอนนอนนี่คือสิคักเลย
โอ้สบายดีทุกคนอากาศเย็นดีเนาะ
เออ
เนี่ยพอมาได้มานอนน่ะ ให้น้ำนอนได้ไหม ให้น้ำพักผ่อนได้น้ำแบกเข้ามาน่ะ
มันเอาบ่หะ
เออเอาแต่มอนเนี่ย
เออเอามอนก็ได้เอาแต่มอนข้างล่างก็ได้
เออโอ
โอ้
้
ยเนาะหับแขกโอ้เดี๋ยวนี้นะ
เออ
มีห้องเฮือนงามเลยเดี๋ยวห้องเนี่ย
พากันมาติดเฮือนสติ๊กแล้ววันนี้มันอยู่มันสบายนะมันเย็นดีแล้วก็
ม่อนเอาไว้ใน
งาม
อืม
ตูนก็
เออ
ฟังเสียงยีด
ไปยัง
โอ้ขอบใจ
แม่
ปะวีซื้อมาให้สี่ห้าหน่วยสี่หน่วยพุ่นน่ะนะ
น้อง นี่ โอ้ โถพุ่นน่ะ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นเอามาต้อนรับแขกแขกสำคัญจึงให้นอนเนาะเอาผู้ใดบ่ฮู้แล้วบ่นอนบ่
เอ๊ะบัดเอ้ยนกเราบ่เอาให้เอ้ยนกก็อยากนอนนะ
นักนอนนึ
เออ
เออ
แน่นสบายโอ้คัก
เย็นคักเนาะบ้านเนี่ยโอ
เย็นเย็น
้ คุณน่ะ
แต่บ่นอนจังนอนนอนนี่เด้อนอนนี่พอดีเด้อ เออ
เขาจะมุ่นแล้วกลับไปไว้คืนนอนนิ้นซื้อๆดอกบ่ได้นอนแท้ดอก
เออไอ้นก
บุติตีพระนอนแล้วสิบ่เอาน้ำมอนน่ะ
ขอบใจเด้อ
เออเอาเถอะเฮินมาเนี่ย
เพื่อนสติ๊กนี่มันดีคือทางบัดแดดมาทางนี้
เพราะว่ามันบ่ได้ทอนทางนี้สติ๊กเนี่ย
บ่ทึกลมบ่ทึกฝน
โอ้
เออ มันก็เลยว่าค่อนข้างสบาย
เออ
นั่นน่ะนั่นก็แยกนอนอีกเออบุญนำน้องล็อกรถบ่ ไอมีโออิชิเลืออยู่ฮั่น เสียดายคอกนะปากกระยานเป็นเงินป้าต้องมากิน <laughs> เอา เดี๋ยวเขาได้นำมาให้สติ๊กแล้วเนาะต่อจากคลิปที่แล้ววันนี้ โอ้ เคยอะไรเห็นได้กิน
เก็บผักสนไม้อ่ะ
อย่างนี้ก็
เก็บผักสนไม้
เก็บผักทนไม้เนี่ย
โดย
โอ้เขาเจ้าไปทางง่ายพุ่นบ่ไล่มาแต่กินทะเนาะดีละแบ่งกัน
โดย
ผักปัง โอ้จะไปเก็บอยู่ซะดีนะ
โดย ก็จะคือทางอะไร
อืม ผักโอ้เสียงนี้แซ่บดีได้แกงมันดีสนอไม้ตึม แล้วให้กินพุ่นนะ หน่อไม้ต้มละ
มอนกันไหม
เอออยู่นี่นี่
โดย
โอ้เห็นหน่อไม้ตัวนี้ หน่อไม้แห้ง เนาะ
โดย
มอสกินกระช่วยกันแล้วเขาจะเอาจำนวนนึงก็ไปเสียหญ้า พุด ตอนจิกก็ไปมาแล้วเอาพาเราไปซื้อเขาซื้อหยังละกะตอนแรกที่เราไปไหม พอดีเขาเจ้าสิพักแล้ว อยู่นี่ก็เรียกแต่ผู้เฒ่าและผู้เทศเวียกบ่ได้แล้วเนี่ยเป็นเฒ่าแพทย์นี่ เฒ่าแพทย์ก็นอนอย่างนี้ คุณน่ะ เย็นดีโอ้แล้วบ่อยากไปอยู่ลุ่มนอนมันเย็น บ่ให้จะไปเท่ามี เย็นดีโอ้แมวแต่กองกันสุดเลยอยู่นี่เนี่ย อากาศเย็นดี โอ้เย็นดีเย็นดี สวยสวยสวยเนี่ย มื้อนี้จะเงียบย้อนว่าเบาคูนเบานูนเบาส่ง เบาเฟือง ตอลี ไปออกแข่งงานเสียหญ้า ข้าวโพดเสียหญ้าสาลีอยู่พุ่นเนาะมันบอกมื้อนี้ก็แป้นงามเนาะ ดีนี่ พระจันทร์นี่อยู่ไสพระจันทร์เนี่ย ตอนช่วยเขากำลังสิออกมาแล้วเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วแหละโอ้พระจันทร์นอนอยู่ที่ผู้เดียว โอ้เพื่อนแท้นอนอยู่นี่เลย สะอาดเดี๋ยวจนคือสิบ่มีหยังเลยเนี่ยแปดน้ำตรงต้องอยู่เลย เห็นพระจันทร์เนี่ย นะ เนี่ยแต่แรกในเป็นอันนี้แหละเขาจะบ่มีเครื่องไล่เนาะเครื่องผู้ละสุดช่องสุดไปซื่อ เขาจะนุ่งแล้วเขาจะเอาแต่เท่านั้นแหละ ผู้เฒ่าเด้เนาะบ่เห็นหยังแล้วเนาะนอน กูมุงเขาเจ้าก่อน แต่เสาขึ้นมาไปเฮ็ดไปงอไปเฮ็ดเวียกมันเขาเจ้าเลย โอเค โอ้เย็นดีวะ นี่ไม่เห็นพ่อบนไทยเนาะเขาบอลนูนยังมาอยู่นี่ นอนกันอยู่นี่ นี่บ้าเกี่ยวบ้าสกิกนอนกันเมื่อคืนนี้ อย่างงามเนี่ย เป็นระบบระเบียบดีนะทุกคน เป็นระบบระเบียบดีงามเหมือน โอ้เย็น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  เฮ้อเย็นดี อ่ะเบิกเบาหลายแต่งกิน ถ้าเขาเจ้าแบ่งกันเนาะ กันสันมาหลายสิยักเข้าโพดนะนะ แม่แพทย์ก็ค่อยกันนอนนี่แม่แพทย์ คือว่าได้เย็นดีเลย หลายคนว่าข้างล่างมาอยู่ลุ่มภาพเราเราเราคือสิบยักมาอยู่ คือว่าอยู่ลุ่มมันเป็นตั้งกันเลย อยู่เทิงมันเย็นดีเด้ ขึ้นยากอยู่แต่ยักไปอยู่นะโอ้ยก็บ่ได้ขึ้นลงขึ้นลงอยู่หันตลอดเนาะ โอ้สมเสยสมเสยมีไอ้น่ะผู้มาเต้กินฮะ <laughs> เข้ามาก็ได้กินข้าวพร้อมเนาะ
โดย
เข้ามา ผักหักบุญแล้วอย่างฟันเนาะพอมีกินเนาะ
โดย
กี่ไว้ไปซื้อปลาดุกลืมซ้ำไอ้บุญนำมากินตะแรงเหรอ กระเทือนออกไปแล้วเด้ เดี๋ยวเขาได้ยังมาแล้วลืมซื้อปลาดุก มักปลาดุกเนาะพระเจ้าเนาะ
โดย
มันมันกินง่ายเด้อเนาะ
ง่ายเลยอ่ะ
บุญเขาก็มาแล้วเนาะ
โดยมันเข้ามา
อืม ตอนแรกก็ซิบต่อ ตอนแรกนะสติ๊กไปนำเด้ตอนเช้าเราก็ไปบ้านนึงละตอนแรกไปอีก ไปซอยกันหลายๆคนเนี่ยให้บอกมันก็เลี้ยวไว้
โดยเมนอ่ะ
ขันเฮ็ดแต่เฮาบ่ได้เทื่อกับเจ้าส่งเมียเนาะ
โดยเมนเนาะ
โอ้เพิ่นแท้เด้ เมียหัวหน้าเผ่านะ อืม กองตารางนี่ก็เย็นดี พอดีอยู่นะสำเนียงตารางเนาะคันสูงได้ก็ยากเนาะ
โดยโดยเมนอ่ะ
อืม เออมาเรียกเราก็ส่วนกันยกตัวเฮียนไว้นี่ไง
โดย
คักแล้วได้แต่งนั่งกินร่วมพี่เลยจะบ่ได้เมียนยาก
แม่นอ่ะแม่น
ไปบวงยังกัดนั่นอยู่นี้ เอาบุญนำต้นนำมาซะนี้ มันแข้งก็ได้เย็บได้แล้วเด้ มีอย่างประตูแล้วก็ประตูมาใส่ก่อนจึงเอาเครื่องมาไว้ใกล้ขึ้น อ่ะปูนี่เลื่อนเข้าเทสตึมสนามบุญนำ
อ่า
วันนี้อ่ะ
น้องๆยังได้ช่วยต้นนึงหุ่นไหน
ยังช่วงล่างมา
เออยัง
ยังยังไง
จะซ่องล่าง
สองลังเนี่ย พ่อบอกเดี๋ยวสองลังเนี่ย
ถ้าพ่อนั่น
ลังหนึ่งแปดเป่าวะเข้ามาน่ะ
เออที่อยู่ที่ช่องเลยหก
สองสี่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสาวและสาวเป่าอยู่นี่นะ
แปดนั่นแหละ อ่าจะเก็บไปอยู่พุ่นเลย
เออมีที่เททางหน้าเด้อเนาะ
นั่นแหละ
อันนั้นก็เทบ่
อ่าว่าได้เทศแต่บ่ดันเฮือนขวา
บ่เนี่ยบ่เงินขวดนี่นะ
อ่า
บ่นี่มาเสิร์ฟอยู่นี่นะ
โดยนั่นแหละ
ห้องนอนนี่นะ
แม่นแหละ
เทนอนนี่เนาะ
แม่น
เออ คักอยู่ว่าสนะเสิร์ฟน้ำอยู่นี่มันก็สบายปะเนี่ย เป็นอย่างแต่นี่ก็พอดีเป็นเดินไว้ฟื้นไว้ยังไปเนาะ
นั่นแหละ
ดอกฟืนทั้งยังมาไว้นี่ โอ้บ่ดึกบ่ฟันเลยบุญนำเลย
จะว่าเลยเนาะโอ้ดีใจเนาะ
เออ สิได้เห็นงามป่านนี้ แจ็คอยู่บะตอง นอนกับพื้นดิน กินยอดไม้นี่
แม่นเลย
อยู่ในเพลงไหน
นอนดินแม่นกินยอดไม้
อืม แม่นหวะ
แม่นเอาไม้นะแบบว่า
เออแม่นเฮาเขา
ไม่แม่น
ซับลาวเขาเด้อเนาะ
นั่นแหละ นอนดินแม่นกินยอดไม้
อ่ะคือว่าแม่นกินยอดไม้แม่นเนาะอันเว้าน่ะเออ
แม่น นอนดินมันไม้
แม่ฟังอยู่ตลอดก็อยากรู้ว่าซับว่าแม่นหรือว่าแม่นอยู่ จากนั้นซื้อวันนี้สองปีสามีก็โอเคแล้วไม่มาเท่ามีเนี่ยตึงตั้งๆนะเห็นไม่เท่ามีก็แล้วเราไปเลาะสินะเอออยู่ห้องกับเห็นเราไปใส่ไม่เท่ามีเห็นเราบ่
เอาตอนน้องมานะเห็นเราลงไป
<laughs> ให้สับฮะเราอยู่เห็นเก้าแล้วนี่วะก็บ่อยู่นั่นเหรอบ่เห็นไม่เท่ามีโอ้เป็นตาอดซอดทุกคนเนาะมีต้นไม้ทางหน้าบ้านเราเฮือนก็งามเสียลมก็เย็นว่าใช่บ่ได้แล้วแนวนี้นะชีวิตแบบนี้นะชีวิตพอเพียงโอ้ฮ่าไม่เท่ามี <laughs> ส่วนข้าไม่เท่ามีอยู่เห็นยังอาบน้ำมาฮอดเมื่อกี้นี่เด้อเออไม่เท่ามีซักเครื่องแล้วแล้ววะพักเบรกแล้ววะเดี๋ยวสนาแล้วพักเบรกก่อนเข้ามาแรงสิบต่อ
อยู่เขาว่ายอมเอ้ยเครื่องเอ้ยพักคอพักซะเจ็บอันนี้พอ
อืม อืม
อ๋อพักก็พัก
เออมาแรงก็ต่อเอา
เอาใจเข้าเลย
เออมาแรงให้ได้เติมหน้าหนึ่งโอ้ผู้ไปติดตามสถานการณ์การเฮ็ดเวียกของพี่น้องพ่อต้องเรื่อง
เมื่อยกว่าเก่าซ้ำ
ไม่เขาเลาะได้กว่าเขาอืม
ที่จริงบ่ได้เฮ็ดหยัง
ย่างเลาะซื่อๆบ่โอ้ไปเท่ามีซักเครื่องเลยเนาะสะพอสอข้าเจ้าไปเฮ็ดมันเรามาซักเครื่องอยู่นี่ดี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 สมเสยเรือสติ๊กป้ามาหมดทุกคนแล้วถึงรอบมาแล้วพอดีพักผ่อนมาคุณไอ้หนุ่ยไอ้นี่ก็มาหมดพอดีอะไรแต่งกินท่าหมดมาหมดแล้วอ่าเพิ่นซอรี่บ่เถอะ <laughs> ย่างซากโบติซอรี่เนี่ยซอรี่ยังซากโบติซอรี่เนี่ยอย่างนี้ละแบ่งความสามัคคีกันเพื่อกิจกรรมของเขามันโอ้เอ้า <laughs> มาแล้วซาลี่อ่ะ เป็นจังได๋ซาลีเมื่อยบ่ เมื่อยไล่บ่ เออ เบิ่งน้ายังข้าวอยู่บ่น้าน่ะ อ๋อสาลายพื้นสั่นเด้ น้ายังงามอยู่แสดงว่านะ เนาะ
แม่
ยังสาลายอันนี้ยังใส่ตุ่นมัวตัวนี้ ยังสาลายสั่นแท้
เชื่ออันนี้ล่มไอ้
อันนี้ล้ม อันมันมวกถึง โอ้คุณน่ะ มันนี่ซาลีสติกมันหมดทุกคนเลย ไปเสียหญ้าให้มา บ่นนบ่คูณเด้ บ่ไหลคนกินท่า เราสดสดผู้เฒ่าสามคนอยู่เฮือน เรามีการซักเครื่อง ฮ่าเมื่อยเห็นบ่ เพื่อกำลังแต่กิน น่ะส่งกันมาแล้วส่งกันยากเลยจะ เมื่อยบ่อยส่ง ตื้อนี่ ตื้อนี่เบิ่ง อะไรกำลังแต่งกินพันแล้วสำนอกเข้ามาก่อนเนาะ
มาเลยตัดให้
ยังตัดผมวะ
เออเราฮะ
โอ้สักจึกนี่ได้สามหัวแล้วมานี่น่ะ ขันหัวสามพันก็ได้หกสิบพันแล้ว ไอ้นู่นบ่ตัดวะ เฮ็ดส่งเฮ็ดอันนี้เลย
ทรงเกาหลีเลย
โอ้
ทรงเกาหลีเลย
ไอ้คุณแท้นั้นตัดให้หนึ่ง
อ่า
ไอ้ส่งให้ตัดแล้วเนาะ
คลิปนี้พี่น้องเนี่ยเป็นคลิปที่เบา
เออ
ตัดผมให้กับอ่าไอ้ไอ้เฟื่องเป็นคอของ
เตือผู้ชายที่พอเท้าจันกับสักจิตตัดให้ซักเมื่อวานนี้จะตัดให้เท้าจันเนี่ยหนึ่ง เออ ตั้งแต่พุ่มเท้าจันเนี่ย สักมีซิมือในการตัดผมกับบุญนำ ก็กี่เกลียวนี่ตัดบ่เป็น
น้ำโทค่ะ
เออจะมานอนน่ะไม่เท่าพี่หนึ่ง นอนน่ะแม่พี่หนึ่ง
มาเครื่องปั่น
เออเครื่องเปล่านี่เออเมื่อนั้นแล้วก็ขันได้เห็นขวดแล้วก็ยาวยุ่นลาเพียว เบิ่งแง่งแม่แต้งกินข้าเจ้ากิน เห็นไฟเห็นมันแล้วมันแยกเลย ไอ้นุ่นก็เฮ็ดกินเองหน่อยนุ่นเนาะ <laughs> นึ่งข้าวกินเองเออเสียดาย ฮะเป็นไงม่วนบ่เมื่อยบ่ ม่วนหรือเมื่อย
โอ้ย
กับบุไม่ไล่เนาะ คนไล่เลยเนาะ
ปวดแขน
เออพักผ่อนเราไม่แรงเฮ็ดต่อ หลับดีๆมาเพื่อนแล้วก็ แต่นอนๆน่ะไปเช็ดยาอีกทำอะไรตึมพุรณะ พุรณะแล้วตึมซอกซ้ำมือกันแล้วแล้วเราก็ไปสอกข้างเงิน อืมเอาเราถ้ากินข้าว
ไอ้บุญนำไปเถอะละ
อยู่หันนี่ไอ้บุญนำลิ้นเหียนเศร้า
อ่ะเก็บซี่ดิซี่เอามาละ
ไม่เนี่ยก็
ซี่
มา
กระเพเราซื้อแต่กระเพกับบัตรนี่นะ
กับบัตร
เราลืม อันปลาดุกเราก็ยังลืม
ซี่ก็ลืมอีกแล้ว
เออวัดไปซื้อปลาดุกปลาหน้าก่อนมาแรงก่อนเราไปตอนแรกเราก็ซื้อ
ไอจีลักเก้าตี
ของอายของบอะไรหาอะไร
เออ
ไลบัตรเจ้าอยู่เฮิงพี่เด้ออืมอันสลีไปครับอะไร
น้องซ้อมเมื่อยอิ่มแล้วก็ต้มกาแฟกิน
<laughs> สบายอิ่ม
เอ อ
กินกาแฟตอนสวยนี่นะ
กินกาแฟจนช่วย
โอ้เขาหากินแต่ตอนเช้า
พ่อบ้านคือกันพ่อบ้านก็กินจนสวย
ตอนสวยนะโอ
อืมพอว่านก็กินจนช่วยปานนี้เขากิน
้ นี่
กินเห็ดเวียก
เออเรากินเนี่ยเออแล้วก็บ่หารับเนาะเฮ็ดเวียกต่อเออขนาดนั้นแท้ก็พอกินกันว่ากินเฮ็ดเวียกต่อกันว่ากินแล้วนอนเนี่ยก็คักปานใด
กอกหนึ่งกอกหนึ่งหมดละ
โอ้สุดยอดกันว่าเล่นอ่ะว่ากันไปพักผ่อนละ
กับผิด
โอเค
ตึงแน่
อืมตรเนี่ยก็กับไฟดิมั้ยเนี่ยก็ตรไหม
ตึงแน่
ตรึงแน่ โอ้ไอ้ส้มก็สิเป็นลางถ้วยถ้วยกินแต่มื้อเช้าติมันคือสะอาดแท้แสดงมันแมวมากิน อ่ะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนทุกคนพบกันใหม่คลิปต่อไปสบายดี